Welcome back to my YouTube channel ค่ะ หลังจากที่เราได้หายสาบสูญไป วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศ Malaysia ไปพร้อมกับเรากัน ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านพรมแดนสะเดาจังหวัดสงขลา เราเดินทางโดยรถทัวร์โดยสารจากตัวเมืองหาดใหญ่ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สิบ ชั่วโมงนั่นเอง ใช่ค่ะ นั่งกันยาวๆเลย แต่ไม่รู้สึกเหนื่อยเหมือนนั่งรถทัวร์ที่ไทยนะ เพราะเบาะของเขาเนี่ยจะกว้างกว่า แล้วก็หนึ่งแถวแนวนอนเนี่ยจะมีด้วยกันสามที่นั่ง เมืองที่เราจะไปลงนะคะ ก็คือเมือง Kuala lumper ซึ่งเป็นเมืองหลวงของ Malaysia นั่นเอง เรื่องราวระหว่างการเดินทางกับสายตาที่เฝ้ามองผ่านกระจกริมหน้าต่าง ได้เห็นธรรมชาติ ทุ่งนา บ้านเมืองของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆประเทศของเรา วิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ ผู้คนที่มีความหลากหลายเชื้อชาติ Malaysia เป็นประเทศที่มีถึงสามสัญชาติด้วยกัน ก็คือสัญชาติมาเล จีน และอินเดียค่ะ เพราะมาเลเป็นประเทศที่ไม่ได้มีกลุ่มคนที่เป็นมาเลพื้นเมืองมาก เหมือนประเทศอื่นๆ เช่นอินโดนีเซีย ไทย ทำให้ผู้คนจากจีน อินเดียเข้ามาอาศัย ตั้งหลักปักฐานและใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ จนเหมือนเป็นคนดั้งเดิมของที่นี่ทำให้ได้รับสัญชาตินั่นเอง หลายๆคนคงรู้ดีว่าผู้คนแต่ละพื้นที่ล้วนมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน ที่นี่ก็เช่นกันค่ะ ผู้คนในมาเลจะทำงานในช่วงตอนกลางวัน และจะพาครอบครัวออกไปเที่ยวทานข้าวพักผ่อนในช่วงค่ำจนถึงช่วงกลางคืนค่ะ กลางคืนที่ว่านี้ก็คือตีหนึ่งตีสองก็ยังมีเลย เช้าของวันที่สองกำลังเดินทางไป เค แอล Central เพื่อเดินทางไปส่งรุ่นพี่ที่สนามบิน เค แอล ไอ เอ Express จะวิ่งจากสถานี เค แอล Central ไปสนามบิน โดยจะจอดต้นทางและปลายทางเท่านั้น ใช้เวลาในการเดินทาง สามสิบ นาที โดยจะวิ่งจาก เค แอล Central ไปยัง เค แอล ไอ เอ วัน หรือว่า เค แอล ไอ เอ ทู นั่นเอง ราคาจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า ริงกิต Malaysia หรือประมาณ สี่ร้อยสิบเก้า บาท ซึ่งในราคานี้ก็ถือว่าแอบสูงสำหรับเราอยู่นะ แต่เพราะในตัวเมืองและค่าครองชีพที่นี่สูงกว่าที่ไทย ก็อาจจะปกติแหละ แวะเข้าเซเว่นอีเลฟเว่น Malaysia เพราะสะดุดตากับข้าวปั้นสามเหลี่ยมที่เราอยากกินมากๆ เพราะที่ไทยหาทานยากมากค่ะ มาที่นี่เรื่องอาหารก็คือดีมาก เพราะอาหารส่วนใหญ่เนี่ยได้รับฮาลาล มุสลิมอย่างเราเนี่ยก็เลยสามารถที่จะกินได้นั่นเอง ขอแนะนำชาผสมสับปะรดที่ไม่หวานมากและอร่อยกำลังดีค่ะ ราคาก็ดีอีกด้วยนะคะ ขากลับเรากลับด้วยรถบัสจาก เค แอล ไอ เอ ไป เค แอล Central ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบ นาที ราคาจะอยู่ที่ สิบห้า ริงกิต Malaysia หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาทไทยค่ะ และนั่งรถไฟ แอล อาร์ ที จาก เค แอล Central ไปบ้านนาต่อนั่นเอง ตึกเปโตรนาสในยามบ่ายที่ฟ้าเริ่มมืดครึ้ม พอถึงบ้านน้าเราก็กลับมาเล่นกับญาติซึ่งเป็นลูกของน้านั่นเอง น้องทั้งสองเนี่ยจะพูดภาษามาเลย์ซึ่งเราที่พูดไม่ค่อยได้ แต่ยังดีนะที่เราสามารถพูดภาษามลายูได้นิดหน่อยเลยสื่อสารกันเข้าใจอ่ะมันเป็นภาษาที่คล้ายกัน เข้าใจเลยว่าการที่คนเราเนี่ยไม่สามารถพูดภาษาที่คู่สนทนาของเราเข้าใจได้เนี่ยมันทำให้เราไม่กล้าที่จะเอ่ยพูดหรือชวนคุย เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องพูดยังไง มันจะถูกไหม ทำให้ความกล้าของคนเราลดลง โดยเฉพาะเวลาที่เราอายที่จะพูดนั่นเอง การที่บทสนทนาไม่ได้ถูกเริ่มขึ้น บทพูดน้อยลง การเรียนรู้ ความเข้าใจ และความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างบทสนทนาก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้ และกำแพงความไม่กล้าก็อาจเพิ่มสูงขึ้นอีก แต่ถ้าเราลองเปิดใจ และเริ่มเรียนรู้ เริ่มที่ตัวเราไม่สนเรื่องสำเนียงขอแค่คนฟังเข้าใจ เมื่อได้เริ่มบทสนทนาประโยคแรก กำแพงนั้นก็จะลดลง เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ที่ตัวเราเองก็ต้องเรียนรู้เช่นเดียวกัน สำหรับเด็กๆ แรกๆอาจดูเขินอาย แต่พอผ่านไปครึ่งวันเรากลับสนิทกัน สวน เค แอล ซี ซี คือสวนสาธารณะที่พอตกเย็นผู้คนมากมายจะมากันที่นี่ สวนแห่งนี้เป็นสวนด้านล่างของตึกแฝดเปโตรนาสนั่นเอง สำหรับผู้คนที่ใช้ชีวิตในเมืองหลวง มีตึกมากมาย การจราจรที่เต็มไปด้วยรถ การได้มาเดินเล่นในสวนที่มีต้นไม้ถือว่าดีมากๆเลยแหละ สนิทกันแล้วน้องๆน่ารักมากๆเลย ที่นี่เวลาเร็วกว่าที่ไทยหนึ่งชั่วโมง แต่เวลาขึ้นและตกของดวงอาทิตย์เนี่ยเหมือนกับที่ไทยเลยนะ เวลาหกโมงเช้าของที่นี่ ท้องฟ้ายังมืดเหมือนตีห้าของไทยอยู่เลย เริ่มต้นเช้าวันที่สามด้วยการอยู่กับเด็กๆ จริงๆ จุดประสงค์ของการมา Malaysia ในครั้งนี้ก็คือ พี่สาวเรามาส่งรุ่นน้องของพี่ เลยพาเรามาเรียนรู้การเดินทางไปและกลับจาก Malaysia มาที่ไทย เผื่อในอนาคตที่เราต้องเดินทางเอง เราจะได้เดินทางเป็น และมาเที่ยวด้วยนิดหน่อย คืนวันนี้เราต้องเดินทางกลับละ ขากลับเลยลองกลับด้วยรถไฟ ช่วงบ่ายน้าเลยพามาซื้อตั๋ว ส่วนเย็นนี้น้าจะพาไปพุทธราจายาหรือมัสยิดสีชมพูนั่นเอง มาช่วงเย็นเนี่ยรถค่อนข้างเยอะ แต่ก็ไม่ถือว่ารถติดมากๆนะ มัสยิดพุทธราจายา หรือมัสยิดสีชมพู ตัวอาคารและยอดโดมที่มีสีชมพูอ่อน ศิลปะแบบอิสลาม มียอดโดมสูง พร้อมทั้งลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากมัสยิดเชคโอมานในกรุงแบกแดดนั่นเอง การถ่ายครั้งนี้เราไม่รู้สึกอายหรือกลัวเลย ปกติจะกลัวเพราะว่ามีกฎห้ามถ่ายติดหน้าคนอื่น ไม่แน่ใจว่าที่นี่มีไหม แต่ด้วยการที่เราไม่รู้จักใครด้วย เลยทำให้ความเขินอายได้หายไป ผู้คนที่มาเที่ยวต่างก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อเก็บภาพ เก็บวิดีโอ เก็บความทรงจำ เราเลยกล้าถ่ายมากขึ้น ท้องฟ้าไม่เหมือนกันเลยสักวัน แต่ล้วนมีความสวยฉบับของตัวเอง
Betul. Ah, cameraman. Manusia cameraman.
ถึงเวลาที่ต้องกลับแล้ว การมาเที่ยวครั้งนี้ จริงๆทุกๆครั้งเลยแหละ เราทั้งได้พบเจอ ได้เรียนรู้ และเป็นความทรงจำหนึ่งที่ดีมากๆ เราขอพูดเรื่องการทำช่อง YouTube ของเราหน่อยนะ จุดประสงค์แรกเลยคือเริ่มจากเราอยากทำคลิปวิดีโอมานานแล้ว เลยมีโอกาสได้ลองทำ และโชคดีของเราที่เรามีคนรอบข้างที่ดี คอย support เรา และบอกให้เราลองลง เราที่เป็นคนกล้าลองกล้าลุยเนี่ย ก็ลองเลยแหละ ณ ตอนนั้นเราคิดว่าอยากให้ช่องนี้คือส่วนหนึ่งที่เก็บเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราผ่านชื่อช่องว่า With Soleehaa ตรงตามคอนเซปต์เลยว่ากับ Soleehaa ช่องนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรา เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เราได้มีโอกาสได้สื่อให้ทุกคนดู เลยอาจจะไม่มีคอนเทนต์ ลงคลิปนานแสนนานที และมีเหตุผลข้ออ้างที่ทำให้เราตัดสินใจไม่ทำช่องต่อ แต่ถึงแม้จะไม่ทำใน YouTube แต่เราก็ยังคงที่จะทำคลิปเรื่องราวสั้นๆในชีวิตเราที่เราอยากจะสื่อในแพลตฟอร์มอื่น ก่อนที่จะลากัน ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรอดูคลิปจากช่องเล็กๆนี้ ถึงแม้จะเป็นเพียงกลุ่มคนเล็กๆ แต่มันมีค่ามากๆสำหรับเรา ทำให้เราอยากที่จะพยายามทำสิ่งนี้ให้ดีขึ้น เพราะเรารู้ว่ามีคนรอดูอยู่ ขอบคุณนะฮะ